นะครับตอนนี้วอร์มร่างกาย นะครับวันนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ กับการ อบสมุนไพรนะครับ อืม เฮ้ยนะครับได้เหงื่อนะครับผม ได้เหงื่อมากๆเลยนะครับลองนำไปทำดูนะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับ นี่คือห้องอบสมุนไพรนะครับง่ายๆนะครับผม นะฮะเก้าอี้นะครับผม อันนี้สมุนไพรนะครับ นี่สมุนไพรของเรา เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ นะครับนี่คือสมุนไพรที่เราอบเมื่อกี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็มีอันนี้ตะไคร้นะครับ มีขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับแล้วก็มะนาว อันนี้มะนาวนะครับ นี่ตะไคร้นะฮะใส่ไว้ทั้งต้นนะครับผม ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็หอมแดง นะครับแล้วก็ แบบเร่งได้ตัดได้นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็เอาไว้ใต้เก้าอี้ แบบนี้นะครับผม อบสองคนนะครับคนละครึ่งชั่วโมงนะครับรู้สึกว่า ได้เหงื่อนะครับผม ได้เหงื่อนะครับ นะฮะวิธีทำง่ายๆนะครับผม อ่านะฮะ แล้วก็ปิดลงไป จ้ะ นะฮะลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆนะครับเอาไป ลองทำนะฮะที่บ้านของท่านได้นะครับผม นะครับเวลาใครที่เป็น ความดันนะครับ ก็ให้เอาออกมาแบบลักษณะนี้ นะครับมาหายใจด้านนอกนะมีความดันนะครับ ใครที่นะครับ ผ่าคลอดนะครับให้แผล ให้แผลหายก่อนนะครับใครที่เป็นโรคหัวใจ นะครับก็ ทางที่ดีก็ไม่ต้อง อบนะฮะใครเป็นโรคหัวใจนะครับไม่ต้องอบนะครับเพราะว่า เหงื่อมันออกนะครับเลือดร่างกายมันสูบฉีดแรงนะครับถ้าใครเป็นโรคหัวใจก็ไม่ต้องอบนะครับ ใครที่ ยังแข็งแรงอยู่ก็อยากให้อบนะครับลองดูก่อนสัก สิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีนะครับวันนี้วันแรกครับผมสามสิบนาที นะครับได้เหงื่อนะครับปาดเหงื่อด้านในเนี่ยนะครับ สี่ห้ารอบนะครับผมเหมือนเราอาบน้ำเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น น้ำเหงื่อนะครับที่อ่ามันไหลออกมานะครับจากร่างกายเรานะครับ ก็ลองนำไปทำทำดูนะครับง่ายๆนะครับผมใคร ที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะ ทำง่ายๆนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ เห็นไหมฮะ ลวดนะครับผม ลวดขึงนะครับ ด้านในนี้เป็นไม้ไผ่นะครับ ก็คือจะงอได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายยางของแม่นะครับ ตัดมานะครับ แล้วก็ผ้า เศษผ้านี้มีอยู่แล้วนะครับ เศษผ้ามีอยู่แล้ว นะครับ ก็ได้พอดีเลยนะครับ วันนี้ได้เหงื่อสอง อ่านทั้งน้องไม้แล้วก็น้องพดเลยนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ สู้ๆนะครับ โควิดนี้สู้ๆนะพี่นะครับ ถ้าเราอยู่บ้านว่างๆนะครับ อบสมุนไพรเลยนะครับ อบสมุนไพรแล้วจะบอกว่า ดีนะฮะดีต่อสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะ นะใครที่อยากจะอบนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ผมไม่คิดค่าลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ดู ใน YouTube เออ เราก็อยากจะลองทำบ้าง เออทำไปทำมา เออ เข้าท่านะครับ ผม ได้เหงื่อนะครับ ได้เหงื่อนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องทำมาหากินมายด์พจน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย